ดีดธรรมบัญยายชุดธรรมีลำดับพุทธศักราช2551โดยพระพรมกุณาภรณ์ปออประยุตโตวัดยานเวศก,กวันณตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนคนปรปฐม เรื่องที่3าื้นสุขภาวะยามสังคมวิกฤตตอนที่สามรรมกถาตามคำอาราธนาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเมื่อวันที่4มีนาคมพุทธศักราช2551เทร็จับอากัน นว่จาจะเซีลราจะพระวิชาสีล่าเสดีลานะคะคือตอนนี้ท่านบอกว่าจะเ,เกณฑ์ทั้งหลายไปวัดนะคะประชาชนกําลังคิดว่าจะเ,เกณฑ์มาวาาดดัดพระใช่ไหมคะเพราะตอนนี้ขณะนี้ก็คือก็พระในในในสังคมส่วนหนึ่งําให้คนวิตกสัทธานหนักขึ้นขึ้นใช่ไหมคะมแล้วทีนี้เราจะทํายังไงแล้วที่จะให้คนเน,นี่ยยังคงศรัทธาในธรรมะในศาสนาโดยที่มองข้ามได้อย่างไรว่า มองข้ามในสิ่งที่เราก็เห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่พระนะคะในความเห็นว่าอาจจะไม่ใช่พระที่จริงๆตามศาสนาในนเราจะทํายังไงจะสอนคือแม้แต่ใน่ลูกศิษย์ที่จะสอนลูกศิษย์เองเนี่ยลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่ศรัทธาเพราะว่าเห็นแล้วว่าเป็นภ้าที่ไม่น่าจะนับถือแล้วเขาจะศรัทธาในศาสนาได้อย่างไรทีนี้ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะสอนเขาว่าขณะที่จะแยกแยกยัางไงเจ้าธรรมะยังไงจะขอเรียนท่านจะมาช่วยที่นะใช่านะ อาตมาขอย้อนกลับนิดหนึ่งก่อนแล้วโยมอาจจะตอบเองได้ไม่ต้องไปถึงโยมที่มองเห็นพระไม่ดีล้เอากัรตัวหลักเลยโยมบางท่านเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามมนาคามมในพุทธการเป็นอริยบุคคลชั้นสูงนะอ่ะแล้วเขามองพระปุทุชนยังไงพระพุทุชนก็ถึงแม้จะไม่ทําอะไรเสียหายมากมายก็ประพฤติไม่ดีเท่าไรหร่พวกนั้นเถอะเขามองอยังไงโยมก็ต้องมองพระไม่ดีอย่างนั้นอา้าวได้ไหมเลยพอ โยมเนะี่ยโยมที่เป็นอนาคามีเป็นโสดาบันยังนางวิสาขาเนี่ยมหาบาสิกาก็เป็นโสดาบันอนาธรรมินีกเกษตรธธีก็เป็นโสดาบันจิตตะครือบ,บดีก็เป็นอนาคามีท่านภูเหล่าเนี้ยเป็นอริยบุคคลชั้นสูงนะและท่านก็กราบก็ไหว้พระปุตุชนและท่านมองพระเหล่านั้นยังไงโยมต้องมองให้ได้อย่าง่ันทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านแยกได้หมดเรื่องนี้ โยมจะมองพระเอามาตอบอีกขั้นหนึ่งนี่ตอบขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สองก็คือมองพระแบบสังฆะก็หมายความมองพระในส่วนรวมว่าพระทั้งหลายนี่เป็นองค์ประกอบหน่วยร่วมในร่วยรวมหรือองค์ร่วมในองค์วงรวมใหญ่คือสังฆะสังฆะนี้แหละรวมแล้วก็เป็นตัวหลักที่รักษาพระศาสนามาแต่องค์พระที่เป็นองค์ร่วมแต่ละองค์เนี่ยก็ดีบ้างดีบ้างอะไรต่างๆ ในสถานการณ์ต่างๆซึ่งเราหวังจะให้ดีให้ได้แต่บางครั้งก็ไม่ดีเนี่ยมันก็มีปนนปปกันไปเรามองในแง่ว่าเป็นองค์ร่วมในองค์รวมใหญ่คือสังฆะในแง่นี้แล้วพระทุกองค์เหมือนกันหมดนี่แง่แง่ที่หนึ่งนะเลยบอยย่งือมองในแง่สังฆะแต่พระพุทธเจ้าเป็นพระษาสดาพระองค์บอกเราเคารพสงฆ์ว่างั้นอ้าวทาไมงั้นล่ะนี่แหละโยมจงติให้แตกพระพุทธเจ้ากลับว่าเราเคารพสงฆ์ทีนี้ มองเป็นบุคคลทีนี้โยมต้องการกลองเราจะสนับสนุนยังไงพระยังไงอะไรแต่ไรนี่ว่าขั้นหนึ่งอันนั้นโดยการที่เรามุ่งทําเพื่อประโยชน์ส่นวนรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวทําไมพระนี่พระพุทธเจ้าตั้งต้นแต่ว่าวางสิกขาบทบัญญัติวินัยว่าอา้าวพระในสังฆาในะอยู่โรงกันก็ต้องมีการแสดงความเคารพและจะใช้เกณฑ์อะไรในการแสดงความเคารพพระองค์ก็ให้ภาษาวกเสนอ ภาษาพุกองค์หนึ่งก็เอาอย่างงี้องค์ไหนบวชจากวันะสูตรก็ต้องไหววันะกษัตริย์องค์ไหนบวชจากวัน,นะแพทย์ก็ต้องไหวพรามด้วยอะไรทั้งนองเนี้ยวัน,นะต่ำก็ต้องไหววัวน,นะสูงพระเจ้าทรงฟังไววเอา้าองค์นั้นมีความเห็นยังไงเดี๋ยองบอกเอาอย่างงี้พะยายค่ะะองค์ไหนเป็นปุถุชนก็ต้องไหวพระโสดาบานันองคไหนเป็นโสดาบันไหวสกทาคามีอะไรนี้เป็นต้นจนถึงพระอระหรันต์ ก็ตอบกันต่างๆพระเจ้าก็ให้ว่าไปจบแล้วพระองคมก็สรุปพคกก็ชี้แจงว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นในที่สุดก็ดเอาอย่างนี้ก็ให้ฟังเพื่อความเยินชอบกันเอาว่าใครบทก่อนบทหลังไม่ต้องมาดูละเป็นอรหันต์เป็นบุตุชนนี่เรื่องวินัยเรื่องของการปฏิบัติการทางสังคมไม่เอาเรื่องคุณสมบัติภายใน จะมาไหว้กันมาถามกันอยู่ท่านเป็นอรันหรือเป็นโสดาใช่ไหม้องไหว้แล้วใช่ไหมเลย่อดจะจะวัดด้วยการที่ว่าใครบทก่อนบทหลังเพราะนั้นจะเป็นปุถุชนเป็นดาราหันท่านไม่เกี่ยงว่าไปตามอายุพรรษาแต่ไม่ได้ถือเรื่องการงานเวลาการงานแล้วอา้าวองค์นี้อาโสพระสารีบทบททีหลังเป็นอัครสาวก เรียกได้ว่าบรญชาการคณะสงฆ์แต่พระพุทธเจ้าเลยใช่ไหมถึงแม้จะภาษาอ่อนกว่าอีกหลายองค์เอาความสามารถสติปัญญาว่ากันเป็นเรื่องเรื่องเกณฑ์ทางสังคมนี่ตอนนี้เราเอาความเป็นระเบียบทางสังคมในแง่นี้เอาอายุภาษาเป็นเกณฑ์จะได้ใช้ปฏิบัติในเวลารับอาหารรับอะไรเป็นต้นก็ว่าไปตามลำดับอย่างนี้อะไรเงี้ยให้สังคมมันมีเกณฑ์มีกติกาในการอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ อย่างพระเนี่ยที่ท่านไม่ไหวก็จะมีเกณฑ์หลักอย่างเงี้ยเอาองค์นี้มีความประพฤติไม่ดีไม่สมควรไหวสงประชุมการลงมติเขาเรียกว่ายกวัดอุเคปนิยกรรมยกพระองค์นี้ออกจากหมู่รับไหวใครไม่ได้ไม,ไ,ดไม่มีใครไหวเลยเนีย่ยทำการในการสงมีมติรวมกันเรียกภิกษุณีเห็นว่าพระภิกษุองค์นี้มีความประพฤติไม่ดีภิกษุณีประชุมการลงมติพระองค์นี้เป็นผู้ที่ ภิกษุณีทั้งหลายไม่พึงไหวขรงนั้นเลยมีมติอย่างนั้นเลยก็นี่เป็นระบบของพุทธศาสนาท่านแยกได้ว่าวิันระบบของสังคมกฎเกณฑ์สมมติของมนุษย์เป็นยังไงว่ากันและเรื่องธรรมะคือหลักความจริงความถูกต้องตามธรรมชาติเป็นไงก็ว่ากันไปแล้วให้สองอันนี้มนหนุนกันให้ได้ถ้าเชื่อเป็นแล้ววิยัยต้องมาหนุนธรรมะถ้าตั้งอยู่บนฐานแล้ธรรมะโยมใช้อันนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็สบายใจ ที่จริงอันนี้ตมาก็ได้พูดบ่อย,ยและเคยอธิบายกับพระหม,มายยามว่าแม้แต่อมองพระเนี่ยโยมในเมืองไทยเวลานะี้ทั้งที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะขอภัยก็มองไม่ถูกคือมองพระเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่าศาสนาของาศาสนาอื่นคือาศาสนาต่างๆในคขามัจะมีเจ้าหน้าที่ทางาศาสนาในพุทธศาสนานั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ทางาศาสนาพุทธบริษัทสี่นั้น ทุกคนมีหน้าที่ในการฝึกฝนพัฒนาตนท่านเรียกว่าสิทขาทุกคนต้องพัฒนาตนนี่ไทยไปเป็นพระก็คือว่าเห็นว่าสภาพแวดลอ้อมความเป็นอยู่เป็นต้นในเพศคัหั์เนี่ยมันไม่เอือ้อท่านเรียกว่าสัมภาโทรขราวาโซการอยู่ไปนคฤหัถ์คาวัดคับแคบม,มีห่วงมีกังวลพลุงพลังอะไรต่างๆบีบคั้นอภโภกาโสปัชชาการบวชนี่เหมือนถุยลงแจ อันนี้เมื่อเราเห็นว่าเรามาฝึกตนอะไระอะไรปฏิบัติอย่างนี้มันไม่สะดวกเราก็เลยไปขอบวชอ้ทาท่านคถามีคุณสมบัติพร้อมไหมโดยมากก็คือข้อที่ไม่เป็นภาระแก่ส่วนรวมแล้วก็ตกลงมีสิทธิ์ก็บวชบวชไปก็ไปเจริญไปศิกษาเพื่อพัฒนาตนได้เต็มที่ได้สภาพเอือ้อทั้งสังฆามีกัลยานามิตรพร้อมทั้งสภาพแวดล้อมมีความสงบวิเวกเป็นต้น ได้สภาพเอื้อนี้แล้วจะได้ปฏิบัติขัดกล่าวพัฒนาตนเองได้เต็มที่การบวชก็มีความหมายเป็นนี้คือเป็นแหล่งที่จะได้เอื้อต่อการจเจริญใจศึกษาหรือศึกษาพัฒนาตนผู้ที่บวชนั้นก็เหมือนกระโยมทุกคนหมายความว่าโยมทุกคนกับพระเนี่ยเสมอกันนะแล้วก็คือผู้บวชนี่ก็คือผู้ที่ต้องการสภาพเอื้อในการศึกษาพัฒนาตนก็เลยไปบวช แล้วเราก็ให้เกยียรติกันเมื่อมาบวชแล้วอย่างน้อยให้เกยียรติตั้งแต่ว่าโอ้ท่านผู้นี้มีความตั้งใจจริงตั้งใจในทางที่ดีมีเจตนาที่ดีและเป็นผู้กําลังฝึกหัดพัฒนาขัดเกลานตัวเองเพราะฉะนั้นเราให้เกยียรติถวายความเคารพตกลงกันตามวินัยว่าไหว้กันเหมือนอย่างพระอรหรันต์ภาษาน้อยก็ไหวพระผู้จุชนที่ราษามากกว่าได้โยมก็มองพระในฐานะผู้ร่วมบริษัทสี่เป็นบริษัทสี่ด้วยกันมีสิทธิในพุทธศาสนาเท่ากันหมด เวลานี้โยมมองพระเป็นเจ้าหน้าที่ศาสนาไปก็เลยมองอะไรจะอะไรผิดหมดเลยที่จริงเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิหน้าที่ต่อพระศาสนาเท่ากันหมดแล้วสังฆะที่แท้นะและเราก็รู้ด้วยและโยมก็พูดอยู่ว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นสมตสสมติสงฆ์สมมติสงฆ์ก็หมายความว่าเป็นสังฆะสังฆะนี่ไม่ใช่บุคคลนะเลยบอนคนไทยนี่คาดเคลื่อนหมดแล้ว สงไปนึกกับพระองค์นี้เป็นสงได้ยังไงสังฆานี้ต้องสี่องค์ขึ้นไปและทากิจสังฆกรรมบางอย่างต้องห้าองค์บางอย่างต้องสิบองค์บางอย่างต้องยี่สิบองค์มีเกณฑ์อะไรเขาเรียกว่าองค์ประชุมอย่างต่ําเท่านั้นสำหรับก,การประชุมกิจกรรมแบบนี้อันนี้สังฆะก็คือการประชุมของพระในยอย่างต่ําต้องสี่องค์นั่นนั่นก็เป็นสมมติสงพระสงฆ์ทั้งหมดในโดยรวมก็เป็นสมมติสง คือสงโดยมติร่วมกันตกลงกันไว้สามมติมติกับสังสังมาร่วมกันมติกับมติการรับรู้ยอมรับสามมติก็เป็นสมมติก็แปลว่ามติร่วมกันเราตกลงกันไว้ว่านี่คือพระสงฆ์แล้วก็ต้องมีวิธีการในการบวชอย่างนี้เราจึงเรียกว่าสมมติสง์ส่วนอริยสงฆ์นั้นก็คือผู้ที่ได้ ปฏิบัติขัดเกล้าตนเองฝึกตนเองจนบรรลุโสดาบันเป็นต้นเป็นโสดาบันเป็นต้นจะเป็นพระหรือเป็นคาถะก็ได้สังฆาที่แท้จริงนั้นเป็นสังฆาอุดมสติคือพระพุทธเจ้าต้องการให้สังคมมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปให้เป็นคนที่ดีงามมีคุณธรรมระดับโสดาบันขึ้นไปเมื่อคนมีคุณธรรมระดับโสดาบันขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดนี่เป็นสังฆานั่นคือสังฆาที่แท้จริง ส่วนสมมติสงฆ์ที่มาบวชกันนี่เพื่อเป็นเครื่องมือที่จะทําให้การพัฒนามนุษย์ไปสร้างสังฆาแบบนั้นนะ่ะมันทําได้ง่ายขึ้นถ้าไม่ตั้งองค์กรไม่มีการจัดตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยสังฆะที่เป็นอุดมคติที่เป็นนามธรรมจะเกิดได้ยังไงยากใช่ไหมก็มีสมมติสฆงนี่ขึ้นมาจัดตั้งองค์กรกฎกติกาสภาพแวดล้อมเป็นต้นให้มันเอือ้อ คนที่เข้ามาในระบบนี้จะได้พัฒนาตัวขึ้นมาสร้างบุคคลที่จะไปเป็นองค์ประกอบของสงฆ์ใหญ่นั้นได้เต็มที่แต่ว่าถึงไม่มาบวชแต่ว่าถ้ามีความสามารถบางคนไม่บวชแต่มีปัญญาดีมากทั้งๆท,ท,ที่ไม่ค่อยมีเวลาสภาพแวดล้อมไม่เอื้อแต่ว่าเข้าถึงธรรมได้เก่งกว่าเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีเขาก็อยู่ในสังกัดสงฆ์ใหญ่นั้นอยู่ถึงเข้าใจอันนี้สงฆ์ใหญ่สงฆ์ย่อยตอนนี้ซ้อนกันอยู่นะสมมติสฆงกับ สาวะกะสงส์สาวะกะสังโคสาวะกะสังโคนั่นเรียกชื่ออย่างนุว่ะอาริยสงฆ์ทั้งสองอย่างมีชื่อซ้อนอริยสงฆ์ก็คือสาวะกะสังโคที่เราสวดในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสุปฏิปันโนพระโ,รโตสาวะกะสังโคสาวะกะสังโคนั้นคืออริยสงฆ์ถ้าจะบอกว่าได้แก่คู่แห่งบุรุษสี่บุรุษบุกคลแปดนั่นแหละคือสังฆาีิแท้จริงสาวะกะสงฆ์ แล้วก็มีพิกขุสังโคพิคุณีสังโคสมติสังโฆนี่คือสมติสงังโฆอันนั้นก็โยมต้องแยกอันนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นมองพระก็มองใหม่ว่าก็คือพวกเราเองนี่แหละที่มีสิทธิ์แต่ตอนนี้ท่านต้องการสภาพเอื้อและมุ่งมั่นจะปฏิบัติขัดเกลาศึกษาเต็มที่ท่านก็ใช้สิทธิ์ที่นี้ไปขออยู่ในสังฆะนั้นด้วยเมื่อเห็นว่ามีคุณสมบัติพร้อมยอมรับได้ก็ยอมรับเข้าไป แล้วก็ไปอยู่ในนั้นนแล้วท่านทําไม่ดีสมัยก่อนในพระราชาถือว่าท่านมีหน้าที่ปกป้องพระศาสนาดูแลพระศาสนาด้วยท่านก็บอกเอ๊พะพลเมืองที่ไม่ดีของเรานี่เข้าไปบวชไปทําร้ายพรศาสนาต้องไปเอาออกมาว่าันเออก็หมายความว่าพระเจ้าเป็นดีริบ้านเมืองเนี่ยไปเอาคนไม่ดีของตัวเองที่ไปบวชเนี่ยออกมาก็คือพลเมืองไม่ดีไปทําร้ายพรศาสนา เดี๋ยวนี้เรากลับไปมองว่าพระไม่ดีพระไม่ดีมีได้ที่ไหนใช่ไหมมีแต่พลเมืองไม่ดีเข้าไปทําร้ายพระสาศาสนาเพราะฉะนั้นโยมต้องพูดใหม่เวลามีพระไม่ดีก็บอกใหม่เออพลเมืองไม่ดีไปทําร้ายพระสาศาสนาเนี่ยถ้าเป็นพระราชาสมัยก่อนท่านก็ไปเอาออกมาแต่ว่ามันจะออกมาง่ายๆท่ต้องสอบสวนกันก่อนก็อย่างเงี้เพราะฉะนั้นอย่างพระนารายณ์มหาราชท่านจึงตั้งกองสอบนะ กองสอบความรู้เอาอย่างพระเจ้า,าโศกพระเจ้า,าโศกมาไล่ก็ตั้งกองสอบความรู้พระรู้คําสอนรู้หลักธรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาบชหาลาบหรือเปล่าพอเสร็จแล้วพอไม่มีความรู้ตอบไม่ได้ท่านยื่นผ้าขาวให้รู้กันเลยยื่นผ้าขาวก็หมายความให้สึกอันนี้เป็นประเพณีเพราะฉะนั้นโยมมองใหม่เพราะนั้นตอนนี้ต้องชำระกลางกันหมดเลยอันนี้เรียกก็ตอนนี้โยมต้องมาช่วยชำะระศาสนาด้วย ก็ชาระที่ตัวเองอ่ะมองให้เป็นมองให้ถูกนะบอกว่าเอ๊ะพลเมืองไม่ดีไปทําลายศาสนาทําไงพวกเราจะเอาออกมาได้เหมือนกันกระจกใช่ไหมแล้วไปพูดแจกว่าพระไม่ดีพระไม่ดีเลยก็ศาสนาก็แย่ลงไปพลเมืองไม่ดีก็ไปทําลายศาสนาจนย่ําแย่ทั้งหมดอ่าเอาละพัฒนาคุณภาพพลเมืองตนนี้เป็นจุดสําคัญที่ต้องการพูดวันนี้เน้นที่พัฒนาคุณภาพพลเมืองไทย นะอย่างน้อยก็อย่าให้อ่อนแอไม่อ่อนแอสําคัญหนึ่งคือให้หวังผลจากการกระทำของตนเองและให้หวังผลจากการกระทำของตนเองก็ไม่ต้องรอผลโดนบันดาลเมื่อไม่รอผลโดนบันดาลก็ถ้านับถือเทวดาสมัยให้ถูกต้องแล้วก็อยู่กับเทวดาที่ดีอย่าไปอยู่กับมารเลยพอนโยมีคำถามอะไรไหมเลยพอนสองชนะั่วโมงแล้วอ้าวเลยพอนเลยยาวมากแล้ อย่างนั้นก็ไปอ่านว่าหมดเลยนะเลยบนอยไปอ่านว่าวันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาทางคณะกรรมการประชุมวิชาการ120ร้อยี่สิบปีสิริราชที่ได้กำหนดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้นิมนต์อาตมาพูดก็ด้วยความหวังร่วมกันก็คือทำไงเราจะช่วยให้สังคมไทย รวมไปถึงสังคมโลกทั้งหมดเนี่ยได้พ้นจากความเสื่อมตั้งตัวตั้งหลักได้และพัฒนาไปสู่ความเจริญงองามที่เขาเรียกว่ายั่งยืนที่ยั่งยืนที่แท้ไม่ใช่ยั่งยืนแค่สิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยั่งยืนทั้งในสันติสุขที่แท้จริงตั้งแต่ในจิตใจคนเป็นต้นไปก็การที่จะเป็นอย่างนั้นได้ก็ด้วยเราทุกคนเนี่ยมีกําลัง กำลังก็กำลังสำคัญหลายอย่างกำลังกามีสุขภาวะทางกายดีกำลังใจมีสุขภาวะทางจิตใจดีเรียกก็สุขภาวะทางอารมณ์ก็ได้แล้วก็มีสุขภาวะทางสังคมทางสังคมก็ให้เป็นสังคมที่ดีอย่างน้อยเมื่อไม่ได้อะไรให้เรามีความสามัคคีกันในหมู่ที่มีเจตนาดีเนี่ยมีความสามัคคีกันก็จะได้กำลัง ทางสังคมสุขภาวะทางสังคมจะเกิดขึ้นเราจะมาเอื้อต่อกันมาเสริมสุขภาวะของกันและกันแล้วที่สุดก็ให้มีสุขภาวะทางปัญญามีปัญญาที่เข้มแข็งจะมองเรื่องอะไรต้องมองให้ชัดศึกษาอะไรต้องให้ชัดโดยเฉพาะเด็กเยาวชนของเราเนี่ยเราจะต้องพัฒนาให้เขาพัฒนาตัวขึ้นมาชนิดที่ได้ปัญญาที่แท้ไม่ใช่อยู่กับความสัแตวโก้แต่ว่าต้องชัด ต้องกระจัดแจ้งแจ้งเรียนอะไรรู้อะไรต้องเข้าใจชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนอย่าเรียกว่าปัญญาแล้วได้ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยเราก็มาช่วยกันแก้ปัญหาสร้างสรรค์สังคมแล้วสังคมนี้ก็จะเดินหน้าได้แล้วเมื่อเราเดินหน้าถูกต้องเนี่ยศรัทธาจะมาเองศรัทธาม,มาจะยิ่งมีความเข้มแข็งเ,เดินหน้าไปให้สังคมของเราเนี่ยเดินไปอย่างมีจุดหมายไม่ใช่เคว้งคว้างเลื่อนลอย เดี๋ยวจะบอกว่าพม่ามา,มาเผากุงเก่าทำลายพระเจดีย์เจดีย์ยอดหักไปตั้งนานแล้วคนไทยยังไม่สร้างยอดเจดีย์ mm hmm. เดี๋ยวนี้นะอาจจะเป็นได้คนไทยเนี่ยยังเพ่งคว้างอยู่เหมือนกับเจดีย์ที่ไร้ย,ยอดถือไม่มีจุดหมายเจดีย์น่าจะต้องมียอดเราจะมีฐานมีอะไรตอะไรในที่สุดต้องมีจุดรวมคือยอดใช่ไหมน,นั้นเจดีย์ขาดยอดไม่ได้ ตอนนี้ต้องทํายอดให้มีให้ได้อย่าให้เป็นเจดีหักอยู่ที่กรุงเก่าอย่างเดียวแล้วสังคมเราก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีต้องฟื้นฟูกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งเพราะกรุงเทพธวาราวดีนี้ก็เรียกว่าศรีอยุธยาด้วยน,นี่ก็ฟื้นฟูขึ้นไปก็จะเจริญงอกงามแล้วให้เป็นกำลังที่จะไปสร้างสารรค์โลกต่อไปด้วยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีกำลังทุกอย่างดังที่กล่าวมามาช่วยกันเสริมสร้างให้ประเทศชาติสังคมมีความเจริญงอกงามและมีความสุขที่แท้จ,จริงที่ยั่งยืนสืบต่อไปก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกเมื่อเทิน